Siam Music Fest สองพันยี่สิบสี่ ผมณัฐนนท์ครับ สวัสดีครับ มันแน่นมาก มันแน่นแบบ แน่นกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่คนดูใกล้เคียงกับคำว่าขี่คอดูที่สุดแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างยังไหวอยู่ไหม ยังไหวอยู่นะ นี่คือวันที่สองแล้วนะครับ ของอีเวนต์วันนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานที่จัดเวทีคอนเสิร์ตขึ้นมาอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับ
เอ้ย
แล้วก็นี่คือมีหลาย stage มากนะทำไมคุณเลือกมาดู stage นี้กันล่ะ
อ๋อ ออกไม่ได้ค่ะ
ออกไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้หนูดู PERSES อยู่แล้วหนูออกไม่ได้ค่ะ อะไรนะ มาดูนนท์เมื่อกี้ตอน PERSES ขึ้นมาก็บอกว่ามาดูใคร มาดู PERSES คนไทยเป็นคนคบได้นะครับ
ครับ
คบได้ดีไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าคบได้นะครับ
อ่าฮะ
เอาละครับวันนี้เราจะค่อยไปด้วยกันนะครับไหนๆหลวมตัวมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับกติกาอยู่ผมง่ายดายเหมือนเช่นทุกปีครับ
ยังไง
ร้องได้ร้องตาม ถ้าร้องไม่ได้
พยายามฮะ
พยายามนะครับ เหมือนเราจะมีกันแค่บุคคลที่อยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ ผมมองลงไปนี่ ผมเหมือนเห็นลูกแกะเลยอะ
ยังไง
คุณเคยเห็นแกะไหมที่เขาแบบ มีเปิดรั้วปิดรั้วคัดลูกแกะกันอะ
อ๋อ
นี่เหมือนลูกแกะรอระบายเลย
เออ
เพราะนั้นวันนี้เราจะค่อยไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครมีอาการหน้ามืดตามัวยกมือบอกทีมงานนะครับ
ทีมงานจะเข้าไปช่วย
เดี๋ยวเรามีทีมงานอยู่ด้านหน้านะครับ
อ่าฮะ
ทีมงานเขาบอกมาว่าพี่ทำงานของพี่ไปค่ะ ไม่ต้องชี้เป้า
อ้าว
คนเป็นลมแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดการเองค่ะ พี่ทำงานร้องเพลงไปค่ะนะครับ หลังจากหลายปีนี้ผมคอยชี้เป้าว่าใครเป็นลมใครเป็นลมนะครับ
อ่า
ซึ่งปีที่แล้วก็คือสรุปมีคนอ้างเป็นลม
ครับ
สรุปคือไม่ใช่อยากออกเฉยๆออกไม่ได้เลยเลยเล่นใหญ่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปพาออกมาซะงั้น
<laughs> ออกยาก อ๋อ
เพราะนั้นวันนี้เราจะค่อยไปด้วยกัน ผมเริ่ม อุ่นเครื่องด้วยเพลงเพลงหนึ่งก่อนที่ผมได้ร่วมทำกับเพื่อนของผมเอาไว้นะครับ แล้วก็ตลอดทั้งปีนี้เหมือนเพื่อนผมคนนี้จะทำแค่เพลงนี้เพลงเดียวเลยนะครับ คุณก็รู้ผมรับมือกับคำชมได้ไม่ไม่ดีนักเท่าไหร่ รอแล้วเหรอ เชื่อไหมไม่เคยใส่เสื้อลึกขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนตอนเขาบอกตัดให้เขาบอกว่าตื้นๆเลยพี่นนท์ พอใส่ป๊าบ อ่ะข้ามเรื่องนั้นไปเถอะ เพลงต่อไปครับ นี่เป็นเพลงที่ผมน่าจะเล่นมันเป็นครั้งที่สามมั้งแล้วก็ ใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ เสียงมันหรือสุขภาพมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราเล่น festival แล้วก็ทัวร์กันอยู่ติดๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณพอจะช่วยผมร้องได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณพอจะช่วยร้องได้ช่วยผมร้องนะครับเพราะเพลงนี้มัน มันเหนื่อยมากฮะ ฉันนี่มีอยู่จริงใช่ไหม ฉันเชื่อว่ามันจริงไหม หวังว่าเรื่องราวที่ผ่านมาคงไม่ใช่แค่เพียงนิทาน
ใช่เหรอวะ
ใช่ไหม Freehand ร้องไง Freehand Freehand ฮะ ไม่ใช่เซลเซลเพเน็ตอ่ะเซลเพเน็ต ไม่รู้เลย
อ้าว
รบกวนอยู่ดูเซลเพเน็ตนะฮะ คือคือถ้าใครมาดูเพอร์เซตหรือมาดูผมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้สองศิลปินที่เหลือนะครับ ถ้าถ้าไหวนะโอเคไหม ใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวเขาขึ้นมาแล้วใจหาย
ครับ
แบบอุ้ยคนดูไปไหนหมดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เมื่อกี้ตอนตอนเพอร์เซตเล่นปั๊บแห่กันออกไปเราใจหายเหมือนกัน เอาละทีนี้ข้างหน้ามีลูกหลานมาวิ่งเล่นแน่ๆเลย
เออ
สรุปคือเต็มนะโชคดีนะอันนี้เราโชคดีนะครับก็ จะว่านุ่นนี้ไม่ได้หรอกก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงที่เลือกมาอยู่ stage นี้นะครับ ก็ ฮะ รักรักผมนะ ผมก็รักผมเป็นห่วงพวกคุณนะกลัวมันร้อน อันนี้อันนี้อาจจะดูน้ำเน่านะแต่แต่จะไม่เท่าตาเจฟแน่นอนนะ คือ ได้ข่าวมารอกันตั้งแต่เท่าไหร่เที่ยง เจ็ดโมงเจ็ดโมงนี่คือคุณคือภรรยาของรปภที่นี่หรือเปล่า คุณทำไมคุณได้เข้าเจ็ดโมงไม่มีเด็กสยามคนไหนขยันเดินเจ็ดแปดโมงนะครับมี
เออไม่เคยเห็น
เช้ากว่านี้ก็คือพระแล้วนะครับ
อ่ะฮะ
คุณมาเจ็ดโมง นี่สิบเอ็ด เจ็ดโมง ตีห้าตีห้านั่นคือพร้อมพระของจริง ทำไมอ่ะกลัวกลัวว่าแบบจะไม่มีที่ใช่ไหม จริงๆมาแค่คุณไหวก็ได้ เอาเอาเวลาที่แบบคุณไหวอะ แล้วก็ถึงเวลาก็แบบเปิดแฟลชให้ผมรู้ว่าเอ้ยคุณดูอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย อ่ะ ไหนๆมาแล้วนะครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งทีนะครับรวมไปถึงฝั่งข้างนั้นด้วยนะครับสวัสดีนะครับ มีบัตรเดินนะครับเป็นบัตรเดินดูคอนเสิร์ตนะครับเอาละครับแบตเตอรี่มือถือยังเหลืออยู่ไหม
ดีจ้ะ
ชูแฟลชขึ้นมาให้ผมหนึ่งทีครับผมจะไม่ให้พวกคุณต้องโบกนานเท่าในเพลงนะครับแค่ให้ชูค้างไว้ช่วงนี้เลยนะครับหรือคุณอยากโบกในเพลงด้วย คุณไม่อยากโบกในเพลงใช่ไหมคุณจะได้เก็บไว้ โทรหาที่บ้านบ้างนะ อ่ะเปิดแฟลชขึ้นมานะครับนี่คือครั้งเดียวที่เราจะขอสิ่งนี้นะครับแล้วเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ผมพูดว่า Siam Music Fest แล้วพวกคุณพูดว่า ขอบคุณทุกเสียงที่ถาโถมเข้ามานะครับรู้เลยว่ามาแบบสมองโล่งๆเลยนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะลองดู Siam Music Fest Siam Music Fest นอน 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 เก่งมาก ครับเอาลง
เหมือนจ้างมาเลย
ไม่เป็นไร เมื่อเมื่อกี้เขาเอาคอนเทนต์จากเราไปเยอะแล้วเราเอาคอนเทนต์จากคนดูบ้าง
อ๋อ
ผมสัมผัสได้เลยนะเวลาที่เราเล่นในพื้นที่สยามที่เป็นแบบวัยรุ่นจริงๆหรือเด็กจริงๆอ่ะฮุกแรกไม่ร้องนะฮุกแรกคือ record คอนเทนต์กันก่อน
อ่าฮะ
คุณไม่รู้หรอกฮะว่าผมมองจากบนนี้นี่มนุษย์ทุกคนเหมือนกันขนาดไหนนะครับ
ครับ
เราต่างเดินตามทุนนิยมกันไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ ดีใจนะอย่างน้อยพวกคุณแบบ ในยุคที่ผู้คนสมาธิสั้นมากๆแต่คุณเลือกที่จะอยู่กับผมตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ อันนี้ขอบคุณอีกทีหนึ่งจริงๆแทนศิลปินทุกคนเลยที่ขึ้นก่อนหน้านี้แล้วก็ขึ้นหลังจากผมนะครับขอบคุณมากนะ ช่วงสุดท้ายแล้วครับทุกคนครับ
ก่อน
ครับผมครับผม
เพราะว่าพี่ซ้ำเหงานะ
ได้อะเรามาคุณต้องเป็นคนพูดอันรวมอะครับ
ใช่ครับผมเป็นคนพูดเลยนะ
ครับมา
สวัสดีครับพวกเรา PERSES วันนี้
อ่ะบอกธีมแจ้งธีมแจ้งธีมก่อน
วันนี้ธีมการแนะนำตัวของเรานะครับผม เนื่องจากวันนี้เทศกาลไม่มี วันนี้เราเลยเป็นเอาเป็น feel แบบว่า มุกจีบ
อ๋อ
ทุกคนต้องพูดมุกจีบและแนะนำตัวของตัวเองครับทุกคน
อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ ซึ่งคนที่จะเริ่มนั้นก็คือ
พี่จังไปนะฮะอ้าว
พี่เนนะครับ เป็นการฝึก conversation you know
ฝึกฝึกเป็น extrovert เหรอ
คุณในโทษใช่ถูกต้อง
อะไรนะครับ
ฝึกเป็น extrovert เหรอ
เลย
คุณเป็น introvert คุณต้องฝึกให้อยู่ในโลกที่ extrovert อยู่ให้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่บังคับคุณ
โอเค
แต่นี่คืองานของคุณ คุณได้รับเงิน
ถูกครับ
คุณจะต้องทำตามเงินตอนก้อนนี้
โอเคโอเคโอเคเออจริงๆอะรู้ว่าเราแบบฝืนตื่นเช้ามาแบบทุกวันเรามามามาทำงานเลยแต่ว่าพอได้มาเจอพวกแกเราไม่ฝืนเลยอะ เน PERSES ครับ
แอบขายเพลงไหมเนี่ย
คนต่อไปนะครับกิตตินครับผม
ได้อยู่แล้ว คือเนื่องจากว่าช่วงนี้เรามีเพลงใหม่ปล่อยออกมาใช่ไหมครับ ชื่อว่าอย่าฝืน คือจริงๆ ใครจะบังคับให้ผมอะฝืนทำอะไรก็ได้ แต่จะบังคับให้ผมผมอะฝืนอุ้ยเอาใหม่ดีกว่า
cut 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 เอาใหม่เอาใหม่
มันฝืนฝ่ำอะไรก็ไม่รู้
ไป take สองไปครับ
<coughs> คือเนื่องจากช่วงนี้ว่าผมอะปล่อยเพลงชื่ออย่าฝืนใช่ไหมครับ
ครับ
คือทุกคนจะให้ผมอะฝืนทำอะไรก็ได้ ผม
จะได้ไหมเนี่ย
cut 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 take สาม
โอ้
take สาม
take สาม take สาม
บ่แล้วดอกมือนี่
เออ ทนหน่อย
อ่ะต่อต่อต่อ
คือเนื่องจากช่วงนี้ว่าผมอะออกเพลงใหม่ชื่อว่าเพลงอย่าฝืน
ครับ
ทุกคนอะจะให้ผมเนี่ย ฝืนทำอะไรก็ได้ แต่จะให้ผมฝืนเลิกรักพวกคุณเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
คัดคัดอีกเทค
ผมกิตติน PERSES ครับ
กว่าจะคมงมตั้งนาน
เออ
คำนี้ใช้ได้
เฮ้ยได้ได้ทีเอาใหญ่เลยนะครับ
ใคร
คุณเน introvert ก็ล้านเหมือนกันนะครับ
ต่อไปเลยครับพี่จางนะครับพี่จางไปเลยไป
ไปฮะต่อไปฮะ
พี่จ๋าเธอมาเลย มาเธอมาตรงนี้
ครับผมเอ่อถ้าเกิด
ยัง
ยังถ้าเกิดแฟนที่คบอยู่มันฝืนก็มาขืนใจผมได้นะครับ
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ กันได้ครับผม
ล้อเล่นจ้ะล้อเล่นจ้ะ
เฮ้ยใครจะมาขืนได้แต่ว่าต้องเกินยี่สิบนะครับ
เกินยี่สิบก็ไม่ได้
พี่ผมโดนเข้าคุกเข้าตารางนะครับไม่ได้นะ
ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะครับ
ล้อเล่นอย่าขืนเลยพี่จักรเขาให้เต็มใจอยู่แล้วไม่ขืนหรอก
ถูกต้องครับ
มาไอเด็กไม่ต้องเงียบเลยเดินออกมาตรงกลาง
คิดไม่ออกอ่ะ
เพื่ออ่ะพูดพูดนะ
คิดไม่ออก
ขี่ไม่ออกอ่ะ กูเชื่อตายเลย
ครับ ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ
ทำไมครับ
แต่ว่า <coughs> I love you ครับ
เหมือนเห็นมุกนี้มาจากประมาณหลายปีแล้ว
เก่ามาก
ขอโทษไม่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งตัวเลยไง ไอเลยคือมันกลัวไงกลัวเราเสียบแบบ
ไอเลยไอเลยนี่นี่ระหว่างที่พวกเราคุยกันนู่นไปเตรียมนักดนตรี เอาอีกแล้ว
อ่ะ
เอาอีกแล้วคนนี้
ทุกคนครับไอเด็กเนี่ยร้ายสุดนะ
เออ
นี่นะครับ
คาดหวังคาดหวัง
หรอครับ
ไปฮอตเตรียมเพลงเราด้วย
ไม่ไม่มีนะครับ เอ่อตามตามผมแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ยังไปถามจากพี่ที่ข้างล่างอยู่เลยว่าไม่รู้จะเล่นมุกอะไรดี
ใช่ครับ เออ เย้
แต่ว่า ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจะเล่นมุกอะไรนะครับ ก็ทุกคนครับ ผมเข้าใจนะครับว่าการรักใครสักคนมันยาก แต่ว่าสิ่งที่ยากกว่าคือการฝืนไม่รักผมใช่ไหมครับ เพราะว่า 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 เพราะว่าไอเราก็ดันน่ารักซะด้วยสิ
เออ
แนะนำตัวด้วยแนะนำตัวด้วยแนะนำตัวด้วย
ทุกคนครับมาเลี้ยงตัวก่อนฮะ
สวัสดีครับลักกี้ครับ
เออเมื่อกี้ พี่บอกให้เล่นมุกจีบคนอื่นหนูชมตัวเองเฉยเลยอย่างนี้
เอา
คิดเหมือนฉันใช่ไหม ว่าเรื่องเราคงไม่ง่ายที่ผ่านมาเคยรักมากเท่าไรแต่ ปล่อยให้มันไป ไปไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม ที่ร้องไห้กันวันนี้คงดีกว่าทนจนตอนสุดท้ายใช่ฉันหรือเปล่าที่เธออยากตื่นมาเจอทุกวันฉันหรือเปล่าที่เธอคิดถึงเธอ
เยี่ยมมาก บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ไม่ได้เช็ดตัวแต่ที่ไม่รู้ตัวเธอฉันจะชูแต่เธอ ไม่มองไม่ปล่อยเองทุกวันจะ เดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังนั่งฝันนอนเพ้อคิดถึงเธอแล้วใจมัน
เธอที่ไหน
ชวนไปผับเย็นเย็น
Make a Wish Whistle สวัสดีค่ะพวกเรา Whistle สวัสดีค่ะเพลง Whistle ค่ะ สวัสดีค่ะ Gracie Whistle ค่ะ สวัสดีค่ะสิตา Whistle ค่ะ สวัสดีค่ะ Angie Whistle ค่ะ และสวัสดีค่ะใบเตย Whistle ค่ะ เย้ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราไม่พูดเยอะกันดีกว่าค่ะ ต้องถามทุกคนก่อนว่า ทุกคนเหนื่อยกันไหมคะ โอเค นี่แหละคำตอบ <laughs> เพราะฉะนั้นไปกันต่อเลยค่ะ
ฉันแค่พยายามทำตัวเป็นแฟนในแบบที่เธอไม่เก่งแค่ไม่เข้าใจทำไมทำไมทำไมเธอถึงไม่เห็นฉันเลยไปด้วยกันแล้วมันกลัวถ้าฉันทำให้เธอกลัวฉันใจจะแค่ไปสักที เธอพิเศษจนไม่เคยกำหนดที่มี ฉันอยากรู้วิธีเข้าไปคนข้างในหัวใจ Tell me the baby บอกฉัน ให้ฉันให้ที่ Oh yeah. พอเลยพอเลยพักพัก yeah ไม่ต้องบอกว่าเธอรักเพราะมันไม่จริงทำที่ blow up Story and more I'm free.
เด็กมีปัญหาหาหาฉันไม่ได้เลยเธอปล่อยไปต้องเพลอปล่อยไปต้องเพลอเพลอเพลอจะไปรักใครใครใคร
เป็นไงคะเมื่อกี้สนุกไหมมีเมดเล่เด็กมีปัญหาและแกตะลึงสบายไหมคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะความสนุกยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไหนวันนี้ใครมากับเพื่อนบ้างยกมือหน่อย ไหนใครมากับแฟนบ้างคะยกมือหน่อยได้ไหม อุ้ยมีมีนิดนึงมีนิดนึง ไหนใครเจอแฟนเก่าที่งานนี้บ้างคะ อุ้ย ไม่มีโอ้ยมีด้วยอ่ะตายแล้ว อ่ะไหนๆพูดถึงแฟนเก่าแล้วนะคะทุกคน มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ การที่แฟนเก่าเนี่ย เขาทักมาถามว่า สบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง คิดถึงกันบ้างไหม คำถามสุดท้ายนี่เจ็บสุดเลยค่ะทุกคน ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า ใครที่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะทุกคน อยากจะให้ทุกคนตอบกลับเขาไปว่า ว่า เพื่อนกันหรอสิทธิ์อะไรมาถามเรื่องส่วนตัวฉัน และเพลงนี้มีชื่อว่าเพื่อนกันหรอค่ะ
Let's go, let's go. Let's go, let's go.
ทั้งที่ฉันสั่นทำไมเธอไม่รู้ที่เธอน่ะทำอยู่มันทำให้ฉันเกือบตายให้เราเป็นแค่ลอง I'm falling in love with you again. Now I'm crush on you. ให้โลกได้รู้ I'm falling in love with you ไม่ต้องกังวลเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากให้เธอ
สามสี่ ดี วัน in Neverland สวัสดีครับพวกเรา เนวัน
สวัสดีครับโยชิเนวันครับ สวัสดีครับแทนคุณเนวันครับ
สวัสดีครับ พร้อมเนวันครับ
แล้วก็สวัสดีครับตะวันเนวันครับ
ขอเสียง Siam Music Fest หน่อย โอ้โห บอกเลยว่า ทะลุเข้าไปเลยอะครับทุกคนไอ้อย่างที่เราบอกเนาะว่า วันนี้เรามีเวลาไม่มาก เพราะฉะนั้นไปสู่กันต่อเลยดีกว่าครับ
ไปกันต่อครับ
ทางข้างหน้ามันกว้างใหญ่ เดินไปด้วยกันคงหาแฟนรอรอรอเธอรอรอทั้งวันเมื่อมองเธอกันไปหัวใจสั่น วันนี้มันโอกาสที่เราไม่นาน แค่ทั้งชีวิตเลยได้ป่ะ โฟกัสโซล่าครับ
สวัสดีครับ ผมเต้โซล่าครับ สวัสดีครับ ผมบลู
แต่ก็ไม่รักแค่อยากจะรู้ถ้าหากมัน ไม่มีใช่ไหม เธอแค่รักฉันหรือ เปล่า ก็ตอนที่ใกล้เธอจะคิดผิดฉันให้เวลาเธอใจฟรีจะได้ไม่ต้องมาเจ็บอีกแต่เธอคงเจ็บและก็อักสมองเพราะมันตัดในภาพที่เธอผลักฉันออกไป
ฟลิปค่ะ
สวัสดีครับมีภูวงครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะเมจิฟลิปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะชาว Siam Music Fest สนุกหรือเปล่า ว่าทุกคนสนุกก็ดีใจค่ะ ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ สาม แล้วเนาะที่พวกเราวงฟลิปเนี่ยได้ขึ้นมาที่ Siam Music Fest ซึ่ง ดีใจมากๆ แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างพิเศษนิดนึง
ทำไมล่ะลิเบล
ได้เล่นเวทีใหญ่
คิดหน่อยได้ไหมเรามาเล่นตั้งถึงบล็อกเคแน่
ถูก ก็ คนเยอะมากๆเลยนะคะ พวกเราวงฟลิปก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าวันนี้ พวกเราก็จะเต้นแรงจะเต้นให้ใหญ่ขึ้นเหมือนกับเวทีนี้เลยโอเคเปล่า
ใช่อ่ะพูดถึงเพลงที่เราเพิ่งแสดงเมื่อตะกี้ดีกว่าค่ะ ก็เพลงแรกที่เราแสดงไปคือเพลงมองนานๆเนาะก็หลายๆคนก็อาจจะรู้จักวงฟลิปผ่านเพลงนี้ แล้วเราก็เพลงเล่นเพลงติดจองไปด้วยเป็นเพลงซิงเกิลที่ สาม ของพวกเราเองค่ะ ก็ทั้งสองเพลงเนี่ยมีแบบสองสไตล์แต่ก็ยังเต้นสะบัดในสไตล์ของวงฟลิปเหมือนเดิม
มาเต้นอะไรสะบงสะบัดอะไรในลิฟเมจิพูดผิด
อะไรอะไรคะ
เมื่อกี้จะรีวิว ก็สองเพลงเมื่อกี้ครับเราก็เต้นสะบัดไปแล้วใช่ไหมแต่ว่า ต่อจากนี้เนี่ย
ยังไงพี่หมีมันยังไง
เราก็พบเพลงที่เต้นสะบัดเหมือนกัน แต่เป็นสะบัดแบบนี้
เฮ้ย
อันนี้ตั้งใจเต้นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
อ้าว
เพลงใหม่เอ้ย
มีใครเคยเห็นผ่าน TikTok บ้างอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
แกะกล่องมาก
ไหนมีใครเต้นเพลง อันนี้เราได้แล้วบ้าง
อุ้ย อุ้ย
อันนี้คือ
อุ้ย อุ้ย
แล้วไงพี่แค่มาต่อแถวเธอจะมีแฟนแล้วแล้วแฟนเธอที่ไหน
ฉันจะตีก้นเธอ
เลยซ่อนรักรักได้เลยจากก็เธอยังไงก็คนเจอ ยังไงก็
บอกได้ One more time.
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะเธอจะ
บอกว่ารักสักทีสองทีแค่นั้น
ใครก็ได้ช่วยด้วยเพราะทางที่เธอนั้นให้ไปการเสียในวันที่สำคัญที่เวลา
ไม่บอกงอนก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no.
ไม่เหนื่อยเลยนะ วันนี้อยู่กันยาวๆนะครับ อย่ารีบทิ้งและแค่ไปก่อนนะ อยู่ยันเฮ้ย เขามีเวลาให้โชว์ถึงเช้าครับไป
อะไรเวลาให้โชว์ถึงเช้าไงนะอ๋อครับผม
บินต่อไงครับ
แต่เรามาแนะนำตัวก่อนไหม
มามามาครับ
มามามาดีกว่า
จริงไหม ลืมลืมลืม สมาธิไม่มี วิลจิโน่
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับสยามไลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ
สวัสดีครับผมตัวแค่เขียว เรียกว่า สำหรับ inter fan ไง ก็ต้องมีสำเนียงนิดนึง
อ๋อ
โอเค <laughs>
มี ที่คอย
<laughs>
ที่ เลยลองมาสบตาไม่รักก็คงไม่ยอมรู้ไหมเธอ